วันนี้เราจะมาวางเพลาลอยให้กับรถ Isuzu All New นะครับเพลาลอยเส้นนี้เป็นเพลาลอยมือ2นะฮะเพลาลอยตัดต่อนะครับด้ามเสื้อเพลาหนาแข็งแรง ประมาณนี้ครับ ใช้เบรกเดิมนะครับคันนี้เป็น All New เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ใช้เบรกมือเดิมจานเบรกเดิมนะครับ นี่ฮะเป็นเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่นะเดี๋ยวเรารื้อแล้วก็ล้างไล่ระบบให้กับลูกค้าใหม่ลูกค้ามาวางเพลาลอยมือ2ครับ นี่ฮะ ยังสวยอยู่นะครับ เพลาผมดิ่งแล้วนะครับถอดมารื้อแล้วก็ดิ่งแล้วแล้วก็ประกอบใส่ไว้ให้กับลูกค้าวันนี้ลูกค้าก็มาติดตั้ง ชนเฟืองเดิมนะครับ เป็นเพลาลอยแขน33นะฮะ กระทะ1คู่เพลาลอย1เส้นใส่กับรถ Isuzu All New ครับลูกค้ามีแหนบมาแล้วนะฮะ มีแหนบมาแล้วลูกค้าจะไปบรรทุก 4-5 ตันครับคันนี้ แหนบของลูกค้ามีมาแล้วนี่ฮะเป็นทรงแหนบดัดโค้ง All New ครับ รับน้ำหนักได้เยอะนะฮะโครงแหนบดัดโค้งอย่างนี้ก็รับน้ำหนักได้เยอะดี รุ่นนี้ไม่มี ABS นะครับ เป็นรถน่าจะเป็นปี 13 ลูกค้าแจ้งมาว่าเป็นปี 13 ครับเราก็จะใช้กระทะล้อเป็นกระทะล้อ 14 นะครับเดี๋ยวเราเอายางของลูกค้านั้นไปใส่กับกระทะ ลำนี้วางเพลาลอยมือ2นะครับเป็นเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ ใช้กระทะขอบ 14 นี่ครับเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ของเรานะฮะเป็นมือ2นะครับ แต่ก็ใช้ได้ครับ รับประกันให้ ครึ่งปีครับรับประกันให้ครึ่งปี แต่ผมดิ่งแล้วนะครับเพราะว่าเพลาลอยแต่ละเส้นเนี่ยเวลาที่ผมซื้อมือสองมาเนี่ยผมก็จะ เช็คไล่ระบบให้หมดนะครับว่าเพลาลอยนั้นอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานไหมผมไม่ได้ซื้อมาแล้วก็จับยกใส่ให้กับลูกค้าเลยนะถอดก่อนนะครับเพราะมันต้องถอดอยู่แล้วเวลาที่เรา ถอดเพลาลอยออกจากรถลูกค้าเนี่ยผมก็จะเอาขึ้นแท่นดิ่งก่อนนะครับลองดิ่งดูว่าเพลาลอยโอเคไหมอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ไหม นะครับเช็คทุกอย่างให้เรียบร้อยเป็นเพลาลอย หัวยาวน็อตใหญ่ใช้เบรกเดิมนะครับมีเบรกมือตามปกตินะครับใช้เบรกมือได้ตามปกติ รถเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นรถรุ่นเก่าแล้วเนี่ยต้องตรวจสภาพทุกปี ก็คือถ้าไม่มีเบรกมือแย่เลยนะครับตอนนี้ เขาจะไม่ค่อยให้ผ่านกันแล้วนะครับต้องระวังนะฮะ <laughs> เวลาที่จะหาใช้เพลาลอยก็ควรที่จะต้องใช้เพลาลอยที่มีเบรกมือจะดีกว่านะครับมันจะจบกว่านะครับทุกอย่างยังครบชุด สวยงามครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะวางเพลาลอยก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ หรือจะเป็นหัวยาวน็อตใหญ่นะฮะของพงทองครับก็มีนะครับอยากได้ทักทายมานะครับ ของใหม่ป้ายแดงกิ๊บๆก็มีนะฮะนี่ฮะ เพลาลอยพงทอง หัวยาวน็อตใหญ่เช่นเดียวกันมีเบรกมือมี ABS นะครับ นี่ฮะมีเบรกมือมี ABS พร้อม อันนี้ก็เป็น All New นะครับใส่ได้ครับ อันนี้จะเป็นของ Revo 6 เกียร์นะครับ นี่ฮะเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ประมาณนี้ครับ มีครบ หรือว่าใครอยากจะได้เพลาลอยหัวสั้นนะครับเพลาลอยโปรก็มีนะครับเพลาลอยโปร เพลาลอยเรามีหลากหลายนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะวางเพลาลอยนะครับเอารถไปบรรทุกงานหนักๆนะครับก็ทักทายมาได้นะครับเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่มีเพลาลอยหัวสั้นมีนะครับเป็นเพลาลอยมือ2ก็มีนะครับตัวนี้จะเป็น All New นะครับเป็นเพลาลอยเบรก L นะฮะแล้วก็จะเป็น Revo 6 เกียร์ 6 เกียร์เป็นเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ มีเบรกมือนะครับแต่ไม่มี ABS นะ <laughs> หรือ จะเอาไปประยุกต์แปลงก็ได้นะครับสำหรับ Revo นะฮะก็หลายคนก็ไม่ได้ใส่ ABS ก็มีนะครับ เป็นเพลาลอย Revo 6 เกียร์นะครับ All New นะครับ เป็น All New รถรุ่นเก่าปี 19 ลงไปใส่ได้ครับนะครับก็ไปทำเบรกมือเอานะฮะเพลาลอย TCPY ก็มีนะครับ นี่ก็เป็นกระทะมือ2ของลูกค้าคันนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะวางเพลาลอยนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับนี่เพลาลอยผงทองครับเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่นะครับแข็งแรงครับ เสื้อเพลาดามหนา นี่ฮะ แข็งแรงแน่นอนมีเบรกมือมี ABS สำเร็จนะครับสวยงามครับห่อผ้าไว้อย่างดี <laughs> เป็น All New อันนี้ก็เป็น All New นะครับ All New ปี 19 ลงไปได้นะครับ กำลังสั่งเข้าอีก2ตัว3ตัวนะครับโอเคครับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะ เสริมแหนบหรือวางเพลาลอยนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับที่อู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับ อู่ปาริชาตเพลาลอยพิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับเดี๋ยวเราเอากระทะมือ2คู่นั้นใส่ให้กับลูกค้านะครับคันนี้ก็วางเพลาลอยราคาเบาๆนะครับไม่หนักเกินนะครับเพราะว่าลูกค้าใช้มือ2นะครับเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ครับ สวยงาม ประมาณนี้ครับมีเบรกมือนะครับใช้เบรกมือได้ตามปกติเพราะว่า ถ้าเป็นรถรุ่นเก่าแล้วเนี่ยถ้าเราไม่มีเบรกมือเนี่ยตรวจสภาพไม่ผ่านนะครับนะฮะ <laughs> เดี๋ยวนี้ต้องตรวจสภาพรถคำนึงถึงการตรวจสภาพรถด้วยนะครับ เอานับให้ชัวร์อยากรู้เอาให้ชัวร์ ลองดูอ่ะ ทำไม
อืม ทางไหนบนทางไหน
ตรงนี้ดิ
โอเค2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 9 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 12 43
ประมาณนั้น 12 4 3 น่าจะประมาณ 12 4 3 ครับ เราก็ชนกับเฟืองท้ายเดิมนะครับ ใส่เฟืองท้ายเดิมได้เลยกรุบลงไปนะฮะ เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ครับ เฟืองท้ายเดิม นี่ฮะ ประมาณนี้ครับ เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ เดี๋ยวเราดูแลล้างลูกปืนอัจจารบีให้ใหม่เลย ลูกค้าจะได้เริ่มต้นใช้ใหม่นะครับ ประมาณนี้เป็นเพลาลอยมือ2ครับใส่ All New ครับรอติดตามชมนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบวางเพลาลอยก็ติดต่อมาได้นะครับ ตอนนี้เราก็กำลัง ติดตั้งนะครับ เราก็จะล้างอัจจารบีให้ใหม่ เพลาลอยเฟืองเดิมครับ เป็น All New นะฮะปี 13 เปลี่ยนลูกยางรองแหนบใหม่แบบนี้เหนียวทนของเก่าแตกครับ ทั้ง4ตัวเลยแบบนี้จะทนนะครับลูกยางรองแหนบแบบเหนียวทน กำลังใส่แป๊บเบรก เฟืองเดิมครับแล้วก็ ใช้เบรกมือได้ตามปกติเหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราติดตามชมนะครับเสร็จแล้วจะสวยงามขนาดไหนลำนี้ใช้ล้อ14นะครับ ใช้กระทะ14ล้อ14เพราะลูกค้ามียาง14มาแล้วครับเดี๋ยวเราถอดเปลี่ยน โอเคขอบคุณมากๆครับ